นายกตรวจเยี่ยมค่ายทหารประจักษ์ศิลปาคมเช็คความพร้อมโรงพยาบาลช่วยปรับคุณภาพชีวิตทหาร นายกตรวจเยี่ยมค่ายทหารประจักษ์ศิลปาคมดูความเป็นอยู่กำลังพลก่อนดูความพร้อมโรงพยาบาลประจักษ์ศิลปาคมรองรับผู้ป่วยบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 67 ภารกิจวันที่ 3 ของการลงพื้นที่ภาคอีสานของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโดยวันนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีโดยภารกิจแรกเริ่มเวลา 8:45 น.นายเศรษฐาพร้อมด้วยนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางค่ายทหารประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีติดตามตรวจเยี่ยมและดูความเป็นอยู่ของกำลังพล โดยนายกรัฐมนตรีได้สอบถามถึงอายุอาคารที่อยู่อาศัยของกำลังพลที่ส่วนใหญ่เป็นอาคารไม้และเก่าทรุดโทรมซึ่งอาจจะต้องมีการก่อสร้างอาคารใหม่เป็นที่พักสำหรับทหารชั้นประทวนซึ่งนายกรัฐมนตรีแนะนำว่าหากกองทัพมีพื้นที่เพียงพอควรก่อสร้างเป็นลักษณะแฟลตชั้นเดียวหรือ2ชั้นมากกว่าตึกสูงเพราะมันถูกกับวิถีชีวิตคนในพื้นที่ต่างจังหวัดที่อยู่กับดินมากกว่าตึกสูง โดยนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ามาเยี่ยมที่อยู่อาศัยในค่ายทหารประจักษ์ศิลปาคมเพราะตั้งใจที่จะช่วยปรับปรุงสวัสดิการและคุณภาพชีวิตของทหารโดยรวมให้ดีขึ้นเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจครับ บ้านพักหลายจุดก่อสร้างตั้งแต่ปี 2495 สภาพเก่าชำรุดทรุดโทรมมากและจำนวนไม่เพียงพอซึ่งเราก็ควรจะดูแลชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นอย่างเท่าเทียมการมาดูครั้งนี้รัฐบาลตั้งใจจะทดลองปรับปรุงที่พักอาศัยใหม่ให้สอดคล้องกับชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบันมากขึ้น โดยจะทดลองปรับปรุงในพื้นที่ค่ายทหารต่างจังหวัดที่มีพื้นที่เยอะก่อน จากนั้นนายกรัฐมนตรีเดินทางต่อไปที่โรงพยาบาลประจักษ์ศิลปาคมติดตามการบริหารจัดการและการให้บริการรักษาทั้งกำลังพลและประชาชนทั่วไปซึ่งกำลังพัฒนาโรงพยาบาลให้สามารถรองรับผู้ป่วยและนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ได้เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ป่วยในการเข้าถึงระบบสาธารณสุข โดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าโรงพยาบาลทหารในค่ายประจักษ์ศิลปาคมและที่อื่นๆสามารถพัฒนาให้รองรับกับนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ได้ซึ่งโรงพยาบาลทหารที่นี่ดูแลประชาชนที่เป็นผู้ป่วยนอกคิดเป็นสัดส่วน 77% ต่อปีอัตราการรักษาแพทย์ 1 คนต่อคนไข้ 14,000 คนต่อปีและยังมีรถโมบายออกพื้นที่ตรวจรักษาประชาชนในอุดรจังหวัดใกล้เคียงและตามแนวชายแดนหนองคายแต่ยังประสบปัญหาขาดบุคลากรขาดอุปกรณ์ขาดระบบไอทีขาดรถพยาบาลเคลื่อนที่ไม่พอขณะเดียวกันบุคลากรทางการแพทย์สังกัดกระทรวงกลาโหมก็ลาออกกันเยอะเพราะไม่มีโอกาสเติบโตไม่มีโอกาสบรรจุอัตราเงินเดือนน้อยกว่าเงินสังกัดกระทรวงสาธารณสุขซึ่งทั้งหมดนี้ผมตั้งใจจะช่วยแก้ปัญหาให้โดยเร็วที่สุดและพัฒนาเป็นโมเดลโรงพยาบาลทหารนำร่องที่อุดรและโรลเอาไปในที่อื่นๆต่อ ทั้งนี้มีผู้ป่วยที่มารอรับบริการรวมถึงญาติผู้ป่วยเข้ามาขอถ่ายรูปกับนายกรัฐมนตรีเป็นจำนวนมาก